เฮ้ย มึงทำอะไรวะ
ที่ตอนนี้คุณวีอยู่นะคะ ก็คือเป็นคูหาที่
เฮ้ย นี่มึงเดินยังไงอะ ลูกกูถลอกหมดแล้ว
ผมขอโทษพี่ ผมไม่ได้ตั้งใจ พอดีสะดุดล้มครับ ผมขอโทษด้วยครับ เอ้า วีใช่ไหม ผมอาดัมไง ที่เราเคยเรียนที่เดียวกันอะ
อันดามเหรอ โอ้โห ทำไมมึงแต่งตัวอย่างนี้วะ สมบมากเลยเพื่อน แต่ก่อนมึงอยู่ในห้องเรียนอ่ะ โอ้โห เรียนเก่งมากเลย มึงมาทำไมแถวเนี้ย
อ๋อ พอดีผมทำงานอยู่แถวนี้ครับ
อ๋อ ผมไม่มีเวลาคุยกับมึงว่ะ เวลากูเป็นเงินเป็นทองอ่ะ
โอเคเพื่อน เจอกันนะเพื่อนนะ
มึงอย่าบอกให้กูอื่นนะว่ามึงเป็นเพื่อนกู ไว้เขาอ่ะเพื่อน
สวัสดีค่ะ ใช่คุณวีที่สนใจจะมาเช่าตึกหรือเปล่าคะ
สวัสดีครับ
เชิญนั่งค่ะคุณวีค่ะ ค่ะคุณวีคะตามที่คุณวีนะคะได้ติดต่อเข้ามาขอดูโครงการของเรานะคะตอนนี้โครงการของเรายังว่างอยู่2คูหานะคะแล้วคูหาที่ตอนนี้คุณวีอยู่นะคะก็คือเป็นคูหาที่อยู่ริมสุดของโครงการนะคะ
ถ้าผมตกลงเช่าตึกทั้งหมดนี้ คนสวยตกลงไปกินข้าวกับผมสักมื้อได้ไหมครับ ลงว่าไงครับคนสวยใครหรือเปล่า
เฮ้ย มึงทำอะไรวะ
มึงอีกแล้วเหรอวะ
มึงจะทำอะไรแบบนี้ไม่ได้นะเว้ย
มึงยุ่งอะไรด้วย
กูอ่ะเป็นเจ้าของตึกนี้
กูอยากทำอะไรก็ได้ พ่อกูรวย
<laughs> มึงคิดว่าพ่อมึงรวยเหรอ มึงคิดว่ามึงมีตังค์เหรอ ฮะ มึงคิดว่ามึงมีตังค์แล้วจะทำอะไรแบบนี้ก็ได้เหรอ ฮะ จากที่กูเห็นนะ มึงทำตัวให้เหมือนคนยังไม่ได้เลย มึงออกจากตึกกูไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ออกไป ไป มึงออกไป
บอสคะแต่นั่นลูกค้า VIP ของเราเลยนะคะ
ไม่เป็นไรครับ ลูกค้านิสัยไม่ดีแบบนี้ เราไม่ต้องการ คุณไม่เป็นไรนะ
ดีโอเคค่ะบอส
โอเคครับ ไปขึ้นมาคุยกันข้างบน